มาแล้ว หมูน้อย หมูน้อย หมูน้อยตื่นแล้ว หมูน้อยตื่นแล้ว ตาเอ๋ มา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  มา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  เปิดบ่ได้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว นี่ไง เป็นได
แม่น
เป็นได ออกมาเล่นค่ะ หมูน้อยตื่นแล้ว หมูน้อยตื่นแล้ว บักเฒ่าโด ถืกไล่หนีไปไสบุเนี่ย มาแล้ว <laughs> ตลอด
โด โด โด
แย่งซีน
อย่ากัดน้องเด้
นี่ป้าวันค่ะ พี่สาวป้านาง สวัสดีแม่
จ้า
<laughs> บอกเอื้อยสวัสดี <laughs> สวัสดีน้อง เอื้อยสวัสดีป้านางได้ดิ
สวัสดี FC ค่ะ
สวัสดี FC สวัสดีป้านางด้วย <laughs> ค่ะ พ้อกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่คือป้าวัน
ป้าวันสิเปิดช่อง ติดตามป้าวันแหน่เด้อจ้า
ป้าวันจะเปิดช่องค่ะ
ฝากติดตามป้าวันแหน่เด้อจ้า
เว้าเป็นเป็น ขนาด
เว้าบ่เก่งจ้า
ขนาดบ่ทันคล่องนะ เว้าเป็นเด้ นางสู้ลาวบ่ได้ดอก ลาวฮู้จักเว้า
ฮู้จักเว้าซื่อๆดอกจ้า
เออ เบิ่ง
แต่ว่าป้าวันบ่เก่งคือป้านางดอก
ย่องกันไปย่องกันมา
ป้าวันเฮ็ดเวียกเก่ง แต่ว่าบ่เก่งจ้า
อันนี้ <laughs> เจ้าสิเหน็บข่อยบ่ <laughs> เจ้าเว้าแบบนี้เจ้าเหน็บข่อยนำแหน่
เนาะ ลูกๆ เนาะ เนาะ
เนี่ยค่ะ
ป้าวันเว้าบ่เก่ง แต่ว่าเฮ็ดเวียกเก่งเนาะ
นั่นๆๆ
เนาะ
คือประมาณว่า
แม่นบ่
เหน็บป้านางไปในโตว่า อัน
แม่นบ่
เว้าเก่งแต่เฮ็ดเวียกบ่เก่ง
แม่นบ่
<laughs> ลอยด่า
ใช่ไหม
ลอยด่าเฮาไปในโตค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เข้าใจ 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 ให้อภัย เพราะเขาเกิดก่อนเรา เขาเป็นพี่เรา เอ้ย
เฮ้ย ดู
อีหยัง บักแม่
อย่านะลูก อย่านะ
บักโดมันซังป้านางอยู่เด้ ป้านางไห้ให้มันบ่อย ให้มันดู
เห็นไหม เห็นไหมดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก
คือ โตเพิ่นเหม็นนะ โตเพิ่นเหม็นนะคะ โตเพิ่นเหม็น แล่นมาใกล้ๆเนี่ย
อืม
ป้านางคิดพ้อ
คุณ
อัน แชมพู
ซื้อแชมพูมาแล้ว
แชมพูอัน
ซื้อแชมพูอาบน้ำมาแล้วนะโด
แชมพู ที่เขาให้อาบน้ำให้หมาน่ะค่ะ
แชมพูอาบน้ำมาแล้วเด้อ
เป็นแกลลอน แล้วป้านาง
มานี่มา
นั่งอ่านหว่างค่ำนะ
นี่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 
หว่าง
ดูสิ
ตอนกลางวันน่ะ ตอนบ่ายๆอะป้านางนั่งอ่าน เขาบอกว่า
นี่นี่นี่
สำหรับ
มึงมึงมึงนั่งมึง
สุนัขกลิ่นตัวแรง
ดุกดิกนี่ดูดิ
ป้านางก็หัวเราะเลยล่ะ
นี่
คือ กลิ่นตัวแรงเราจะนึกถึงใครไม่ได้เราก็นึกถึงคุณโด้นี่แหละค่ะ ป้านางก็หัวขวนเลย บักโด่แล่นมานะ
หวัดดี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 จ้า หวัดดีครับ
นี่ค่ะ
หวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
บรรยากาศก็สิเงียบๆจั่งซี้
มันสิบอกก็ดีแหม
เราก็จะเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เราก็จะเห็นบรรยากาศ แบบนี้แล้วก็มี
มามามาไปว่ะ สวัสดีครับผม
มันนี่ค่ะ
สวัสดีครับผม
เบิ่งมันนอนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยามค่ำ เงียบสงบดีค่ะ นี่ค่ะ <coughs> มาถ่ายค่ะ มาถ่ายทองทานทองแท้ เนี่ยค่ะ บ่าวทนอยู่พู้น อยู่ข้างในค่ะ กินข้าวเพิ่งเสร็จ เปิดตัว พี่สาวป้านาง เปิดตัวในช่อง เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเปิดช่องใส่ชื่ออิหยัง อันลูกชายเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ ป้าวันนี่ล่ะค่ะ ช่วยๆกันดูแล แดดแฮงอยู่ค่ะ แดดแฮง เห็นปะ เห็นป้านางนั่งอยู่จั่งซี้นี่ ขนาดใส่นุ่งกางเกงยีนนี่ค่ะ ยังร้อนขนาดนี้ ร้อนค่ะ ก็สิเงียบๆ จั่งซี้ค่ะ เวลาทุกคนไปทำงานไปต่อสู้ชีวิต ทุกคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเจ้าของ ภาระหน้าที่ของเจ้าของ เนี่ยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้อีหล่าก็กลับมาพักบ้านอยู่ค่ะ เพราะว่าสิมีงานอยู่แถวสุรินทร์มั้งคะ หรือจั่งใด เดี๋ยวมื้ออื่นเขาเจ้าก็มาค่ะ พ่อเอกแม่น้อย แล้วก็อีหล่าน้อย มื้อนี้พ่อเอกบอกว่าได้นอนอิ่ม นอนพักผ่อนแบบ ถ้าได้นอนแบบนี้จักสองมื้อนี่คือสิดีแฮง เห็นน้องว่านะ นอน มื้อนี้ได้นอนหลับแบบสบายนะคะ ถือว่าเป็นการพักผ่อน ชาร์จแบต นอนไสก็บ่คือนอนบ้านนะคะ ไกล 100 200 โลก็ยอมมานอนบ้านค่ะ พักไสก็บ่คือพักบ้านเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่ง ป้านางฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางแหน่เด้อจ้ะ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิถามบ่าวโทน ไอ้เลขหยังเกาะ เลขรถแห่ของอีหล่า เลขหยัง ป้านางลืมเบิ่ง อยู่ในกล่องอยู่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้ะ ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ